โดดแล้ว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 
โอ้โห โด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 พี่น้องโอ้ยปุ่มนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าน้ำกันพี่น้องอยู่คีมา Sukhothai พี่น้องอันนี้ก็เป็น หน้าให้เก่าพี่น้อง
นะ
หน้าครับนำท่วมนี่คือเป็นหน้าไว้พี่น้อง
ข้าง ไหน
เขามั่ง เนี่ยครับ มองทางขาดนี่แหละครับผม
อืม
เป็นทองหน้าครับตอนนี้นำเริ่มก็เริ่มลดแล้วครับผมเริ่มลดแล้วครับ
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวเขามามองนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปงานหมองเก้าครับน้ำแห้งนี่
ไป
ไป
ลองดูสิปลาโดด
มานประมาณ
ถึงไหม <laughs> โดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว ยกยก <laughs> โอ้ เอาเอาล่วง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  ขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ต่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาตักตักข้างในก่อนก็ได้นะ เออ เออ ดึงออกก่อนไหม
พี่น้องมีปลาขาวเนี่ยปลาปล่อยหัวแข็งอยู่นะครับผม
นี่
พอได้ยกเตะยังพี่น้องมองนี่
โอ้ยล่วง
ลวงไปเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บเก็บปลาก่อนครับผม
อันนั้นลองไหม
ติดใหม่พี่น้อง
ปลากระติดปลากระติด
โอ้ปลากระจกขึ้นหลายเลยละ
<laughs> มาแล้วอุ้ยเกือบ
นี่ อุ้ยดึงถึงบ่ได้พี่น้องเลย ตึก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 อยู่ โอ้ยตึกปลาตึกใหม่ช่วงนี้
<laughs> มันดึงขึ้นไม่ได้น่ะ
ดึงบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำเลิกอยู่เด้อครับนี่ว่าบ่เลิกนี่ท่วมหัวมาแล้วครับเนี่ย
ท่วมเลย มันเป็น
มันเป็นสาเพิ่นนะครับ
เป็นซะ <laughs> อึบอึบอึบ มาแล้วมีอยู่ มีทั้งปลาทั้งไม้เลยติดกันให้ดึงยั้งหมด
เดี๋ยวพี่น้องมันเป็นก็เก่าพี่น้อง เฮ้ยร่วมกันหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ขับรถมาสั้นเบิดครับผม ก็สิมาหอด
ไก่พะโล้
ป่าเขียวเบิดตลอด ไกลเกิดไกลกันนะก็สิมาหอด
ครึ่งชั่วโมงได้มั้งขับรถ
อืมประมาณนี้ บ้านครับ
อู้ไปแล้ว
เบิด
เหลือ <laughs>
โอ้ ย
คุยลามเหรอ
เดี๋ยวแล้วพี่น้อง
อืม เออ มันใส่ต้นไม้ต้นนี้
ที่จำเป็นที่เฉพาะเดี๋ยวมือลดลงไปแล้ว ว่าอย่างลดหลายแล้วนะ มีบ่พี่น้อง
มาแล้วอีกาดำ
จึ๊ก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 อืม
โอ้โห มีอีกาดำด้วยจ้า ตุ่ม
มันมากก็ได้อีกาดำ
ล่วงไปเลยจ้าอีกา
นกกาน้ำมันสิลงทั้งผุนนะพี่น้องผุนนะทั้งผุน
โอ้ กาน้ำมิดเลย
เต็มเลยครับ
เป็นฝูงอ่ะ ฝูงยังใหญ่ ใส่กามาแล้ว
โอ้ยกา
เอาปลาสอยก็มี
แต่ตรงนี้เนาะ โอ้ย ปากทำยังไงอยู่เดี๋ยวนี้หนาวดีเนาะ
ลมมันพัดอะ
ลมมันพัด
ดูต้นยูคาเถอะ <laughs> ผิวไหวจ้ะ
โอ
อุ้ยไปเลย
้ยไปเลยพี่น้อง
ตัวโตด้วยอ่ะ
อืม
โอ้ย ตัวโตไปซะ
โอ้ยมันเหลือหลายตัวอยู่
<laughs>
เป็นปลากระดานหลายพี่น้องรอบนี้ มันใส่หัวแข็งอะโดดไป
อืม ตัวไต่ตัวใหญ่ด้วย
ปึ๊บ อึ๊บมีโดดบ่
มาแล้วโดดแล้ว
โอ้ยสามน้องเอ้ย
โอ้ยอีกา ดำมืดเลย
สามตัว ปล่อยสามตัวอีกาสามตัว
หัวเฉียบแล้ว
โอ้โหน้องตัว
ปลากระดามอะ
กระดามหน่อย
กาไม่ต้องมาก็ได้
ปากกายว่ามาหลงเข่าบ่
เหมือนบับบับบับอยู่
บับคุณ
โดดแล้ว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 
โอ้โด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 พี่น้องโอ้ยปุ่มนี้ครับผม
ตื่นเต้นไอ้ตัวใหญ่มันโดด <laughs> ตื่นเต้นแต่ตัวใหญ่มันโดดแล้วจะมีตัวเล็กไหม
สองเส้นเครื่องพี่น้องเจ็ดศอก ตัวนี้ยังจะเจ็ดศอกพี่น้องมัน
หามองลงมาได้
หาทีลงง่ายครับผมที่แบบหม่องไม่ไหม้ยังสิกับลงง่ายครับ
ใช่
แปดศอกบ่ไหวครับมันใหญ่
กว้าง
เดี๋ยวเจ็ดศอก เดี๋ยวหน่อยมันก็ดีอย่างนี้ครับหาทีลงง่าย
<laughs>
โอ้ยไปเล
โอ้ล่วงเลย
ย ตัวเขาเป็นยังไง ดามจ้า
กระดามตัวโตเลยเนี่ย
อืม โดดบ่โดดโดดบ่โดด
ตึง <laughs> เพิ่ง
อืม โอ้ยปากกระดาษเนาะ
เพิ่งจะรู้สึกตัวไงโดด
เป็นไงครับ แต่หัวแข็งตัวยังไงไปทางไหนเบิ้หนาวเบิ้ออกมาบ่
ใหญ่กว่าปลา เออยังหลบอยู่ ยังหลบลมอยู่ เหวี่ยงไม่ไปแล้ว
เบิดแห้งพี่น้องเลย
<laughs> เหวี่ยงไม่ไปแล้วติดป่า ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วโอ้ อืม
ขยาวขยาวขยาว ลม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  มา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 
มาออกอีกหลุดละ กาน้อยหลุดละ กาน้อยหลุดละเออ เอาติด
โอ้ย
โอ้ย
มาอีกบ่
เงียบแท้
พี่น้องรอบโอ้
อุ้ยบีบาหมู
ยปลาหมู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  หมูหน่อย
ลงมาแล้ว
ยกมือละได้มือละโต
<laughs>
นกมันคล้องไงพี่น้องเอ้ย
เออ ลงมา
คล้องไงกับปลาบ่ติดช่วงนี้
เงียบเชียบเลย
มีไหมจ๊ะ
มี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 
มีไหมจ๊ะ
พยอสันสันอยู่ สันสันไอตัวหัวเสียบ <laughs> ล่วงไว้แล้วด้วย เอ้าค้างอีก อืม <laughs> ตรงน่องน้ำไหลๆกระโดด วันนี้เพิ่งเห็นมีโดดอะแถวเนี้ย นั่นเออ
มัน มันมันเบาอย่างเงี้ย
เออ เพิ่งเห็นมีโดดอะเมื่อวานไม่มีโดด น้ำน้ำยังแรงอยู่ เอ้า เอ้าล่วง <laughs> เหลือตัวเดียว เออต้องเหวี่ยงจังหวะนี้ ตึกมาแล้วหนึ่งตัวสองสาม
หนึ่งโตแล้ว
ตุ่ม
หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืม
สาม
อืมโตเนาะ
ตัวนี้หัวเสียบหมดแล้ว
เป็นมาเป็นโบพานเกณฑ์นะ
มันก็ผ่านอยู่ <laughs> นิดน้อย <laughs> ผ่านมานิดน้อย มันไปครึ่งหัวแล้วนะ อู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ
อุ้้ยไปซะสามสี่ตัวตัวใหญ่ด้วย มันอยู่ทางนู้น <laughs> ตัวใหญ่มันอยู่ขอบยอนู่นน่ะ
ใส่หัวแข็ง
ใช่ ตัวใหญ่ๆด้วยนะไปนั่นโดดให้ดึงยังเลย
ตัวน้อยๆไปให้พี่น้อง
อืม ลงมาแล้ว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 
มาแล้ว
เอาลวง
ปล่อยมันไป
อืม
ปึ๊บ
ฮึบ
มันจะยังน้อยๆกับมือแล้ว
<laughs> ลม ลมไม่มีช่วยลมมันไม่ได้ช่วยเลย ลมไม่ไม่มีช่วยแล้ว แต่ลมโอ้โหเอาไปไหม อุ้ยกระจกตัวเบลเลย
โคตรปลากระจกพี่น้องเลย
ต้องรุ่นนี้เนาะทอดอะ
ไปไปไป
ติดทักหุ้มหนึ่งไงพอเลยเนี่ยทอดหนึ่งเลย
ยกเมื่อคืนนี้
<laughs> รุ่นนี้ ติดหึ่มหนึ่งอะโอ้แหลมเลยเนี่ย เอามีอยู่
โอ้
<laughs> คิดว่าไม่มีแล้วมันเงียบจริงเลย
ก็บ่มีพี่น้องเลย
หัวเสียบไปครึ่งแล้ว เอาเอาระวัง
ลม
เอาฮึบ เอาฮึบ <laughs> ต้องช่วยกันออกแรง <laughs> เฮ้ยเรามันจะติดกิ่งไม้ตรงนี้ไงถ้ามีกิ่งไม้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
ลุ้นน้ำกันต่อพี่น้อง ยุบแล้วครับยุบแล้วยุบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลายตัวอยู่ เอา
เป็นยูซี
ซอยสองกระดามสอง เออต้องวางกันนะ เงี้ยวบ่ได้ต้องวางใหม่ ขายอกระดกขึ้นแล้ว
วางสองขา
ใช่โอ้ก็ยังติดอยู่
โอ้ยังติดอยู่
<laughs> โอ้หลายตัวเลย
โอ้มีตัวงามเนาะ
<laughs> โอ้
จำว่างสองขาลอย
ลอยมามันค้างต้นไม้ <laughs> วางนี้ค้างต้นไม้ เออ เออเออนั่นแหละต้องให้ลงงั้น
ปึ๊บ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวพี่น้อง
หลายตัวอยู่
โอ้ยตรงรุ่นนี้ครับผมโอ้หัวเสียวหัวเอ้า
<laughs> เอาล่วงเลย
ไม่เลย
นุ่นปลาอะไรงับ ดังบับเลยอะ โอ้ เงาโดดลงไปแล้วลงน้ำไปแล้ว ยังยังเก่งยังดิ้นลงน้ำได้อยู่
ปึ๊บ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 โอ้แต่ง่ายครับ
ตัวใหญ่นะ
ตัวง่ายอยู่ครับตัวง่าย แต่มันบ่ค่อยติด
<laughs> มันคงจะห่างตัว อย่าเขย่า
ตัวที่สองครับผม เดี๋ยวไปก่อน
เผื่อมันติดเรื่อย
มันเลยสมมุติเราโตยังดีเนาะฮะ
ๆอืมตัวสวยอยู่เด้
ตัวใหญ่ครับ
เอ้ามี
ไปลาม ไปคุยล่ามตัวใหญ่พี่น้อง ไปคุยล่ามครับ
นี่ปลากระด้ามหน่อย
ปลากระดามหน่อย ปล่อยมันไปก็ เจอฝูงปลากระดาม
อุ่นอ่ะ
ปลายังที่พูดหน่อยวะ
อืมเทโพหรืออะไรไม่รู้นะบับบับเลย
ดูที่ปลา
ดึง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 
ปวดทะลุก็ทะลุไป
ไม่ผ่านเกณฑ์ไงตัวมันน้อย
น้อยน้อย
ตึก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  <laughs> เห็นยอสั่นสะเทือนอยู่ <laughs> ก็ว่าไม่ใช่ลมนะ
ที่เราติดใหม่
เอาลมแรงแล้วทีนี้
ลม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  ลม ตึงพี่น้องเอ้ย
พัดเลย ตึก <laughs> โอ้โห
โอ้ยขุนละอำพี่น้อง
อุ้ยลามตัวเบ้อเร่อเลยอะ คุยลามตัวใหญ่อะวันเนี้ย
อืม
ขึ้นดูดูเด้อ <laughs> มาดูดูเด้
เป็นไงเราติดดูพี่น้อง ดีขึ้นเมื่อวานนี่ครับ
เออมาดูดูนะปลาคุยลาม
มาอีกบ่คุยลาม
โอ้
ตึกตึกอยู่เลยครับ
โหนั่นดิตึกตึกอะ
โอ้
<laughs> ว่าคุยลามก็มาอยู่นั่นน่ะ
โอ้ คุยลามกับมาอยู่พี่น้องเลย
อีกาเนี่ยเพียบ
โอ้
ลมแรงมาก
ยังบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ลมมันซากัน
มันต้องซ้อมเออ
เดี๋ยวเบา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 เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลม เอาฮึบ มาไป <laughs> มันมาไป <laughs> โอ้ยลมอะ แรงคัก
สองขาได้ปลาบ่
ได้อยู่นั่นว้ายได้เสย
ได้ได้ได้
<laughs> ว้ายได้เสย
สองขา
วันนี้เพิ่งเห็นปลาตรงนั้นน่ะยุบยับยุบยับเมื่อวานไม่มี มันอ่ะ
วันหนึ่งที่
อืม เข้าป่าเข้าดงอะ
ปลา
เอ้ามีปลาด้วย
อยู่ สองสองสองโต โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย บ่ายโมงยังหนาวอยู่ครับตอนนี้ ผลงานวันนี้ครับผมพอได้อยู่ครับ ปลามันขึ้นตอนเสาร์อะ ถึงเที่ยงมาปลาหายไปเลยครับผม บลงมาล่ะ ปลากระแยงหน่อย เดี๋ยวพอแกงนี่พี่น้องปลากระแยงนี่เดี๋ยวหาหกตัว ครับ ปลาก็ ปลานี่ก็ตัวงามอยู่พี่น้องมัน ปลาคุราม นี่ครับผมอันนี้ลายนะ
อ่า อืมกระดาม
กระดามลายครับเอาแต่ตัวใหญ่ๆมาพี่น้องตัวหน่อยป้อนไป ครับเดี๋ยวพรคลิปหน้าครับจังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม